ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีทั้งสองท่านและก็คุณผู้ชมนะฮะวันนี้วันศุกร์ครับผมแน่นอนครับว่ายังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะฮะกับผมฟีรัตนนท์นสุวรรณนะครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นั่นเองครับสำหรับเบรกแรกเบรกนี้นะฮะไปดูสักหน่อยครับว่าวันนี้นั้นมีข่าวบันเทิงอะไรร้อนๆทิ้งท้าย week กันบ้างครับไปกันเลยฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
กระแสพุ่งแรงไม่แพ้ใครจริงๆครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดจากเรื่องเล่าเขย่าขวัญในกระทู้พันทิปสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่แฟนๆนั้นต่างตีตั๋วเข้าชมกันจนทุบสถิติภาพยนตร์ไทยที่เปิดตัวสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้และตอนนี้นะฮะก็คืบคลานสู่ 400 ล้านบาททั่วประเทศแล้วหลังจากที่เข้าฉายได้เพียง 7 วันเท่านั้นแต่แม้ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องรายได้ธี่หยดก็ไม่วายเจอดราม่าครับว่าคัดหน้าตานักแสดงมาไม่สมบทบาทเพราะหน้าตาดีเกินไปขณะที่ก่อนหน้านี้นั้นผู้กำกับได้ออกมาชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดครับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะหนึ่งในนักแสดงนำซึ่งรับบทเป็นลุงยักษ์ก็ออกมาชี้แจงประเด็นนี้ครับว่า
ก็เข้าใจในมุมมองของ คนที่อาจจะคอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่า ก็เข้าใจว่าบางครั้งในยุคสมัยก่อนภาพของ เรื่องของสรีระหรือว่ารูปร่างหรือผิวพรรณเนี่ยแดดบ้างไหม้บ้างผิวดำผิวคล้ำบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ก็ ผมก็ว่า cast นี้ก็ถือว่าเป็น cast ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง การร่วมงานกับน้องๆทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมเพราะผมรู้สึกว่าผมได้ feel ความเป็นนักแสดงตอนนี้ผมก้าวเข้ามาในวงการใหม่ๆ